ไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่ที่ทะเลอ่ะ
ทะเลลมแรงไหมคะวันนี้
รุนแรงมาก
วันนี้น้องเอาอะไรมาบ้างคะ
เอาที่จับปลาด้วยค่ะ
ที่ตักปลาเหรอ
นี่ไง นี่นี่นายน้องเจอหอยด้วย
หอยอะไรน่ะ น้องมาดูนี่สิว่าเจออะไร
พ่อเจออะไรด้วย
นี่ พ่อเจอรอยเท้าสัตว์ประหลาด น้องว่ารอยเท้าอะไรคะ
เดี๋ยวเขาจับเวลานี่นะ
เหรอ นี่บรรยากาศ ลมแรงมากนะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็น บ้านของคนหมู่เกาะแถวนี้นะครับ ที่เขาสร้างยังไม่เสร็จ ผมบอกว่า น้ำทะเลตอนนี้ อุณหภูมิดีมากเลยนะครับ ฝั่งที่เรายืนอยู่นี่เป็นฝั่งของประเทศไทยนะครับ ถ้าเป็นฝั่งนู้นน่าจะเป็น ของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ พวกประเทศลาวอะไรเงี้ย ตรงนั้นไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นเกาะ ส่วนแท่งกลมๆนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าเป็นอะไร จะเป็นท่อก็เหมือนจะไม่ใช่ อาจจะเป็น สิ่งที่มันหล่นลงมาจากฟากฟ้านะครับ หรืออาจจะเป็นพวก ยู เอฟ โอ อะไรอย่างเงี้ยหล่นลงมา เอาน้องมาเอาที่ตักปลาก่อน แสงแดดสดใสนะครับมีปลามีหอย น้องมาเอาที่ตักปลาก่อน
เจอหอย ไง
โอเคไปเอาที่ตักปลาก่อนจ้ะ